สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาพูดถึงโมเมนต์บรรยากาศดีๆ ดีต่อใจ หลังจากจบเกมกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มาดูกันที่มิตรภาพของผู้เล่นเซอร์เบีย กับสาวไทยของเราคือชัชชุอร โมกศรี หัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเราครับ ที่แน่นอนว่าวันนี้เธอก็ท็อปฟอร์มอีกแล้วทำแต้มรัวๆ ทุบหนักจริงๆครับสำหรับเธอคนนี้ฟอร์มไม่ตกเลยตั้งแต่นัดที่ผ่านมา ก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้น เป็นช็อตที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรกำลังถูกสัมภาษณ์อยู่ แล้วผู้เล่นเซอร์เบียเธอก็เดินผ่านบุ๋มบิ๋มครับ เธอก็มีการเอามือมาจับ โดยเธอได้มีการยื่นมือมาแท็กมือกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีของเราครับ น่ารักมากๆเลย เธอก็น่าจะมีความรู้จักกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรพอสมควรเลยครับ จึงได้ทำแบบนี้ขณะที่บุ๋มบิ๋มกำลังให้สัมภาษณ์อยู่เลย เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจอบอุ่น มิตรภาพระหว่างนักกีฬาที่ดีงามสุดๆไปเลยครับ ระหว่างไทยเซอร์เบีย